ธรรมรักษ์ครับผมเสียงปรบมือครับ แต่เกิดเขาเสร็จแล้วก็
ขอบคุณครับ
นะครับถ่ายรูปอะไรที่ระลึกแล้วก็ลงทางด้านนี้เลยนะแม่นะ
แป๊บหนึ่งก่อนเถอะเราค่ะ
สำหรับ ท่านที่สอง
ขอบคุณครับ
นะครับอันนี้เป็นท่านแรกนะฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็กล้องเลยครับ
ครับผมมองกล้องครับมองกล้องทั้ง 3,200 ตัวครับที่กำลังจ่อมาหน้าเวทีนะครับผม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้มาจากเวียดนามนะครับคุณ มาจากโฮจิมินห์ด้วย
ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ
ได้ยินจากปากเลยมะแม่มาจากไหนนะ
เออ
ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
มา แม่ครับที่เวียดนามมีฝรั่งขี้นกไหมฮะ มีหมดใช่ไหมอยากกินฝรั่งขี้นกเวียดนาม อ่ะปรบมือให้กับแม่ด้วยครับแม่มาจากเวียดนามครับมาจากโฮจิมินห์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับสำหรับท่านที่สองนะครับ เสียงปรบมือให้กับแม่เพ็ญนภาเฮนะครับผมเรียนเชิญครับ
เออ
แม่เพ็ญนภานะครับก็
ขอบคุณครับ
ปรบมือกับแม่ด้วยนะครับ
จากประเทศไหนคะ เนาะนามสกุลเธอ อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้มาจากต่างประเทศครับผมมาจากประเทศอะไรครับแม่ครับ อันนี้แม่ไม่พูดอะไรเลยนะแม่ให้ตังค์ก่อนเลยนะ USA โอ้ยแม่ก็ต้องรู้จักกัปตันอเมริกาที่ครับเนี่ย ถ้าเกิดรู้ กับแช่อเมริกาที่แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถ้าเกิดแม่เจอเขาบอกว่าใหญ่ แม่รู้จักลาบูบูไหม ขอบคุณครับแม่ครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณแม่ครับแม่เดินทางจากอเมริกาอาจารย์เมย์ครับดูแลแม่ด้วยครับผมมาจากอเมริกาครับเผื่ออาจารย์เมย์ได้ไปเป่าทำเป็ดที่อเมริกานะครับเนี่ย
ต่อไป
ครับท่านต่อไปครับ เรียนเชิญแม่วัชรีจากระยองครับเรียนเชิญครับถึงว่ามือกับแม่ด้วย
ครับ
ขอบคุณนะครับไม่ว่าท่านจะมาจากที่ไหน ไม่ว่าจะใกล้จะไกลยังไงก็แล้วแต่ นะครับ นี่คือ เรามีหัวใจดวงเดียวกันความรู้สึกแบบเดียวกันเรียนเชิญคุณแม่ทางนี้ก็ได้นะครับผมคุณแม่ย้อนสอนกันแล้วนะครับเดี๋ยวรถชนนะ
คุณแม่หมูแดง
อ่ะ แม่หมูแดงและแม่สมนึกครับผมนี่คือแม่หมูแดงแม่หมูแดงนี่เอกลักษณ์ครับต้องตีมือนะครับผม ครับผมแม่หมูแดงมาจากที่ไหนครับเนี่ย
แม่สีก่อนค่ะ
มาจากกทมก็กลางทุ่งมหาสารคาม ไม่เล่นมุกอะไรกันนักหนา
แม่สี แม่สีค่ะ
แม่ แม่อย่าย้อนสอนพี่จ๊ะ เชิญครับคุณแม่ครับ ท่านต่อไปครับเรียนเชิญคุณแม่วันเพ็ญจากประจวบนะครับผมปรบมือกับท่านด้วย ดูแลแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณ เดี๋ยวผมจะพูดไปเรื่อยๆนะขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณนะครับแม่ ครับผม คอนเสิร์ตเรายังเดินทางไม่มาไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ อ้าวคุณแม่วันเพ็ญ
อีสานโฮมฮักค่ะ อีสานโฮมฮักค่ะ
อันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ
เขาก็ แม่ไม่พูดคุณไม่มีใครก็พูด
อันนี้เป็นจากบ้านอีสานโฮมฮักครับผม